ทริปนี้โหดมาก หลอกมาได้8ชีวิต
นอนนิ่งเลย
ทริปนี้สบายๆบอกพิตาร์ทด้วย พิตาร์ทพลาด
สนุกมากครับทีนี้
สบายชิวๆ
ร่มรื่นเลยครับ ไปด้วย
ได้ครึ่งพี่
ได้ครึ่ง
ได้ครึ่งทางแล้ว
อันนี้พาเดินทะลุป่าเข้ามาได้ครึ่งทางครับ หลอกมาได้ ธรรมชาติยังสมบูรณ์อยู่นะครับใกล้กรุงเทพมาก ห้ามพลาดนะครับที่นี่ เฮ้ยแต่งตัวเป็นแบบนายพรานนะเดินนี่มันแข็งแรงหน่อยเว้ย โอ้ คนก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วครับ ขอบคุณมาก ทุกคนนะครับผมขอบคุณมาก ที่ทำให้ความฝันของผมเป็นจริงนะครับ ขอบคุณทุกคน วันนี้แค่ซ้อมพรุ่งนี้จะหนักหน่วงกว่านี้อีกนะครับที่เขาช่องลม เราจะเดินจากเขาช่องลม วันนี้เราก็ทำภารกิจ จุดที่2สำเร็จแล้วครับยังเหลืออีก2จุด เก็บไว้พรุ่งนี้ สำเร็จครับ เป็นไงบ้างครับ สบายๆนะครับ
ยังได้อีกนะยังได้อีกพี่อันนี้น่าจะ1%มั้ง
ครับผม ครับผม
เปอร์เซ็นต์ที่ความสบาย
มากลางน้ำใสๆ
99นี่คือธรรมดา
จิบเบียร์
99คือธรรมดา
เป็นไงครับหัวหน้า
เบียร์โซจู
มีหนักกว่านี้อีกนะครับ
อ๋อนี่แค่ซ้อมเฉยๆครับซ้อมๆเฉยๆ
ไหนมีไหนนะ
รู้สึกอะไรเลยฮะ
ครับผม
มีเมียได้อีกหลายคนครับคนนี้
อันนี้ยังโสดอยู่ครับตะกี้เขามีคนฝากมาด้วยว่าให้ดูแลให้ดีๆหน่อย คนด่าไปเขาเป็นผมได้ยินแต่เป็นห่วงรถถามรถอย่างเดียวไม่เป็นถามคุณสักแอะหนึ่งเลย
ไม่ทัน
ต่อไปคุณโดนแน่ เมื่อกี้เขาถามแต่รถแต่ไม่ถามถึงคุณสักคำหนึ่งอ่ะ วันนี้ก็ผ่านไป2จุดที่2ครับทุกคนผ่านครับใช้ได้ครับยังเหลืออีก3จุด ในทริปนี้ โดยเฉพาะคันนี้ครับผม
แน่นอนอยู่แล้วผม
แน่นอนมาก
เอาอีกเอาอีก
ถึงว่า สุดยอดเลยกัน นี้สุดยอดสุดแล้ว